เปาบุ้นจิ้น ขุนนางผู้ผดุงความยุติธรรมที่มีตัวตนจริงในประวัติศาสตร์ เปาบุ้นจิ้นหรือในชื่อจริงว่า เปาเจิ่ง เกิดเมื่อปี 1542 และถึงแก่อสัญกรรมในปี 1605 สิริรวมอายุ 63 ปี ท่านคือบุคคลที่มีตัวตนอยู่จริงในหน้าประวัติศาสตร์จีน หลักฐานสำคัญที่สุดคือการบันทึกชื่อและผลงานของท่านไว้อย่างชัดเจนใน ซ่งสื่อ หรือพงศาวดารราชวงศ์ซ่งอย่างเป็นทางการ ซึ่งยกย่องท่านในฐานะขุนนางผู้เปี่ยมด้วยความซื่อสัตย์สุจริตและยุติธรรมยิ่ง ในสมัยราชวงศ์ซ่งเหนือ ท่านได้ดำรงตำแหน่งสำคัญมากมาย รวมถึงตำแหน่งผู้ว่าการเมืองไคเฟิง เมืองหลวงในยุคนั้น นอกจากนี้ยังมีเอกสารร่วมสมัยอื่นๆ และหลักฐานทางโบราณคดีเช่น จารึกจากสุสานที่เชื่อว่าเป็นของท่าน ช่วยตอกย้ำการมีอยู่จริง แม้ภาพลักษณ์ที่เราคุ้นเคยเช่น ใบหน้าดำหรือจันทร์เสี้ยวบนหน้าผาก จะเป็นสีสันที่แต่งเติมขึ้นภายหลังจากบทละครและวรรณกรรม แต่แก่นแท้ของเปาบุ้นจิ้นในฐานะมหาบุรุษผู้ผดุงความยุติธรรมนั้น คือเรื่องจริงที่ได้รับการจารึกไว้ในประวัติศาสตร์